ครับวันนี้เรา ไหว้พระอีกแล้ว เป็นคอนเทนต์ พาเข้าวัดอย่างเดียว ตอนนี้เรามา ขึ้นเขาสแกกัง ไปออกกำลังกายครับเย็นนี้ไม่ต้องไป วิดพื้นแล้ว วิ่งขึ้น บันไดอย่างเดียว ไหนล่ะ ไปครับวันนี้เราวิ่งขึ้นบันไดอย่างเดียวครับ โชว์ความฟิต เราจะขึ้นไปดังเขาสแกกรัง จังหวัดอุทัยธานี ไปไหว้พระกันหน่อย ขอหลบแดดหน่อยร้อนยังไม่ต้องขึ้นเลยเหนื่อยแล้ว มีคนจะตายแล้วครับ ลมจะใส่แล้วครับ เริ่มนั่งเริ่มนั่ง เหนื่อยเหมือนกันหอบแล้ว คนตามมาไปไหนแล้วครับ น็อกไปหรือยัง หรือเส้นเลือดแตกไปแล้ว ยูฮู หายไปไหน ผู้พันหายไปไหน หอบเหมือนกันครับหอบ ถึงแล้วครับ ในที่สุดเราก็ถึงครับ เริ่มหมดแรงครับ หลังจากการโชว์ความฟิต หมดแล้วครับ หมดพลังครับ ขอนั่งพักก่อน ขออนุญาตเปิดแมสนะหอบ ถึงแล้วหมดแรง เหนื่อยมาก ดูผู้พันมันถึงไหนละ นู่นครับ คุณผู้พันเพิ่งเดินมาครับ เห็นหัวลิบๆครับ บอกแล้วถึงก่อนพักก่อน เหนื่อยครับเหนื่อยใช้ได้ใช้ได้ วิวข้างบนสวยมากครับ วิวข้างบนเลยครับ หลังจากหมดแรง